ก็สวัสดีทุกท่านครับกับช่อง นิวแลนด์ฟาร์ม วันนี้มาเสนอเรื่องไก่มั่งครับ ที่ฟาร์มก็เลี้ยงสัตว์หลายอย่างครับ ไก่ที่ท่านเห็นนี่ก็คือนี่ฮะเป็นไก่เบตงนะครับ พันธุ์แท้นะครับ เรานำเชื้อพันธุ์มาจากทางใต้ครับ ลักษณะไก่เบตงพันธุ์แท้นะท่านลองดูฮะ ปีกมันจะเล็กครับ ขามันแข็งแรง แต่ว่ามันบินไม่เก่งครับ บินไม่ได้เพราะปีกเล็ก ตัวเหมือนสิงโตครับ คือช่วงหัวครับ มีความสง่านะ หางสั้น อย่างที่ท่านเห็นนี่มันกำลังผัดขน มันมีรุ่นผัดขน พวกนี้เป็นไก่ที่นิยมนำไปทำพ่อพันธุ์นะครับ พวกนี้ ทานก็ได้ครับ รสชาติอร่อย พวกนี้อายุได้หมดแล้ว อย่างที่เห็นนี่ประมาณ3กิโลได้เนาะลุง 3โลฝาได้ครับเนี่ย3กิโล บางตัวเนี่ยจะไปถึง4กิโลนะครับ ลุง อันนี้3โลกว่าได้ไหม3กิโลกว่าเนาะ นี่ครับ ลักษณะพ่อพันธุ์ที่ดี ที่ฟาร์มอยู่จังหวัดราชบุรีครับ อำเภอสวนผึ้งนะครับ เดี๋ยวไปดูพวกตัวเมียบ้างครับ นี่ก็จะเป็นคอกตัวเมียครับ เป็นตัวเมียที่วัยเจริญพันธุ์นะครับ อย่างนี้ก็ลักษณะนี้ก็อายุ 5-6 เดือนนะครับ ไก่นี่จะเริ่มไข่ประมาณ6เดือนนะครับ อย่างตัวขนเต็มนั่นก็อายุจะเข้มกว่าเขาหน่อย นี่เราปล่อยพ่อพันธุ์ไว้ตัวหนึ่ง จริงๆมันต้องทำคอกเล็กๆครับ ประมาณ2เมตรคูณเมตร50ให้เขาผสมตัวผู้1ตัวเมีย2เนี่ยครับ แล้วก็มีที่กกไข่จริงๆคอกนี้เหมาะสำหรับเลี้ยงไก่ขุนหรือว่าไก่รุ่นได้นะครับ คอกอย่างนี้นะครับ ที่ท่านเห็นนี่ก็ประมาณสัก5คูณ5ครับ ประมาณ5คูณ4ประมาณนี้ครับ เลี้ยงไก่ได้เยอะครับ เอาจริงก็เลี้ยงได้หลายสิบตัวครับ เลี้ยงง่ายครับ อาหารที่เราให้เดี๋ยวพาไปดู ก็จะมีอาหารทำเองครับ หยวกกล้วยนะครับ ปลาป่น มีหญ้านะครับ มีรำ มีถั่วเหลือง มีเกลือ มีกากน้ำตาล นี่ครับ ผมก็เอาข้อมูลนี้มาจากอินเทอร์เน็ตจากเพื่อนๆที่เขาเลี้ยงไก่ ที่ฟาร์มมีไก่ไข่ด้วยครับ ไก่ไข่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่จะคล้ายกัน วัตถุดิบคล้ายกันหมด แล้วก็มีหัวอาหารไก่เนื้อนะครับสำหรับไก่นี้นะครับ เป็นไก่เนื้อก็ใช้หัวอาหารด้วย ไก่เบตงมีมูลค่า ทางการตลาดสูงนะครับ อย่างพวกนี้ลูกเจี๊ยบมาขายกันตัวละเป็นร้อยนะครับ ร้อยกว่าบาทเนี่ยฮะพวกไก่รุ่นนี้ก็ตัวหลายร้อยครับ พวกพ่อแม่พันธุ์ตัวหลักพันนะพันกว่า เป็นไก่ที่ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ถึงเขาจะนำเนื้อมาทานเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกับไก่พวก สายพันธุ์ใหม่ที่เขาเลี้ยงสั้น เนื้อเขาอร่อยครับ หนังกรอบมันไม่มี เนื้อแน่น นะครับท่านใดที่เคยทานแล้วติดใจนะครับ ก็ ลองดูครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้นะครับเลี้ยงไว้บริโภค เลี้ยงไว้ขยายสายพันธุ์ หรือว่าเลี้ยงไว้ จำหน่าย ลูกๆเขาก็เป็นช่องทางที่ดี นี่ด้านนอกก็เป็นตัวผู้รุ่นครับพวกนี้ก็ผมแยกออกไป เป็นตัวผู้รุ่นในอย่างนี้ก็ ที่ท่านเห็นขนเหี้ยนๆนี่ก็ประมาณสัก4 เดือน เดี๋ยวขนเขาก็เริ่มเต็มเนี่ยฮะเหมือนพี่ๆเขา โอเคยินดีให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับ ฝากช่องด้วยนะครับ